ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะนางไม้ไม้ฉันรู้นะว่าเธออยู่ที่นี่ ขโมยเงินฉันมาแล้วคิดจะหนีเหรอ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อขอโทษครับคุณลูกค้า พอดีผมมาตามหาขโมยอะครับ
นี่มันห้องพักของผมนะครับ คุณเข้ามาแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไม่มีมารยาทเลยนะครับ
ขอโทษครับเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวนี้แหละครับขอโทษครับ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ย
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
แล้วคุณขโมยเงินเข้ามาเหรอครับ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ขโมยเงินใครจริงๆค่ะ
ถ้าคุณไม่ขโมยเงินเขาอ่ะ แล้วคุณจะหนีเข้ามาทำไม
ผู้ชายคนเมื่อกี้อะค่ะ เขาชื่อคุณม่อน เป็นสามีเก่าของคุณติ่ง เจ้าของรีสอร์ทที่นี่ค่ะ คุณม่อนเป็นคนติดเหล้า ติดการพนัน ชอบเข้ามาขโมยเงินในรีสอร์ทบ่อยๆ
ไอ้ม่อน วางเงินนั้นลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
นิดนิดหน่อยหน่อยนะขอนิดเดียวเอง
นิดๆหน่อยๆบ้านแกนะสิ แกขโมยเงินฉันไปจนรีสอร์ทฉันขาดทุนไม่มีกำไรแล้วเนี่ย วาง
วางก็สิจ๋าไปแล้วนะ
โอ้ย ไอ้เวรตะไลเอ้ย ขโมยเงินฉันไปทุกวี่ทุกวัน นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เฮ้ย
วันหนึ่งคุณติ่งทนไม่ไหวก็เลยบอกเลิกคุณม่อน แต่คุณม่อนเขาก็ไม่ยอม
ถ้าแกยังไม่เลิกขโมยเงินในรีสอร์ทฉัน ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกเข้าคุกเดี๋ยวนี้เลย
เธอจะมาจับอะไรฉันได้อย่าลืมสิเราน่ะเป็นผัวเมียกันนะเรื่องแบบนี้ตำรวจเขาไม่ยุ่งหรอกเรื่องในครอบครัว
ใครครอบครัวแก ต่อจากนี้เราเลิกกัน นี่เอกสารหย่า พรุ่งนี้แกไปเซ็นใบหย่ากับฉันที่อำเภอ
ฉันไม่อยากอยู่กับแกสุขสบายทุกอย่างอยากกินก็ได้กินอยากจะใช้เงินก็ได้ใช้ยังไงฉันก็ไม่อยาก
ไอ้ม่อน เอาเงินฉันมาเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ย โอ๊ย ฉันไม่น่าเอาคนอย่างแกมาทำผัวเลย
คุณติ่งคะ เป็นอะไรไหมคะ
ไม่ ฉันจะทำยังไงดี
หลังจากนั้นคุณติ่งก็มอบหมายให้ฉันดูแลเงินของรีสอร์ทนี้ไว้ เวลาคุณม่อนมาเมื่อไหร่ให้รีบเอาเงินออกมา อย่าให้คุณม่อนเอาเงินไป เพราะคุณติ่งไม่ได้มาเฝ้าที่นี่ตลอด
เลี้ยวซ้ายมือบ้านหลังที่สองค่ะ
อีไม่ไม้ขโมยเงินเมียฉันเหรอ
ฉันไม่รู้จะหนีไปที่ไหน ประตูห้องคุณก็ไม่ได้ล็อก ฉันก็เลยวิ่งเข้ามาในห้องคุณ เผื่อว่าคุณจะช่วยฉันได้ แต่คุณก็ดันอาบน้ำอยู่ ฉันเลยต้องทำแบบนี้ คือขอโทษนะคะ คือฉันเข้ามาเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรของคุณเลยจริงๆเลยนะคะ
ผมว่าคุณปล่อยผ่านๆไปก็ได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าคุณไม่พูดอะ ผมก็อาจจะไม่คิดว่าคุณไม่เห็น แต่ตอนนี้พอคุณพูด ผมคิดว่าคุณเห็น
ขอโทษค่ะ
แล้วคุณโทรหาเจ้าของโรงแรมยังไงครับ คุณติ่งอะ
อ๋อจริงด้วย อ๋อ เออ ขอรบกวนคุณหน่อยได้ไหมคะ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยค่ะ พอดีว่าฉันรีบจนน่าจะลืมเอาโทรศัพท์มาด้วยอะค่ะ
ได้ครับ แต่อยู่ข้างนอกครับ
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ
อีไม่ไม้ อย่าให้ฉันเจอตัวนะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ไม่นี่ฉันเอง
คุณติง
เธอเป็นยังไงบ้าง มันไม่ได้ทำอะไรเธอใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้ามากๆด้วยนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรเลยครับ แต่ว่าคุณเป็นเจ้าของรีสอร์ทจริงๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คือเมื่อกี้หลังจากที่ฉันโทรคุยกับคุณติ่งอะค่ะ คุณเสือเขาบอกว่าเขามีวิธีที่จะทำให้คุณม่อนอะไม่กล้ากลับมาที่นี่อีกค่ะ
จริงเหรอคะ
โดยปกติแล้วถ้าคุณสมรสกับสามี คุณจะไม่สามารถแจ้งความจับเขาข้อหาลักขโมยได้ ทางเดียวที่ทำได้คือคุณต้องฟ้องหย่า แต่การจะฟ้องหย่าเนี่ยคุณต้องมีหลักฐานไปให้ทนายว่าเขาเนี่ยทำให้คุณเดือดร้อนยังไงบ้าง
แต่ถึงแม้ว่าคุณน่ะ จะฟ้องหย่าและหย่ากันได้จริงๆ คุณก็อาจจะต้องแบ่งทรัพย์สินของคุณให้กับสามี คนละครึ่งอะครับ
นี่ ฉันหย่ากับมันแล้วฉันยังจะต้องแบ่งทรัพย์สินมันคนละครึ่งด้วยเหรอเนี่ย
ผมก็แค่คาดการณ์ไว้ครับสำหรับสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย อาจจะต้องแบ่งทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินกันคนละครึ่ง
มีผัวผิดคิดจนตัวตายจริงๆฉันมีแต่ทรัพย์สินส่วนมันมีแต่หนี้นี่ฉันหย่ากับมันแล้วต้องมานั่งชดใช้หนี้ให้มันด้วยเหรอ
ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าคุณมีทนายเก่งๆ หรือว่ามีหลักฐานมากพอเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องแบ่งทั้งทรัพย์สินและก็หนี้สินกันคนละครึ่งก็ได้ครับ แค่ไปหาทนายไปปรึกษาเขาก่อนดีกว่าครับ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ แต่ยังไงอ่ะ ฉันก็จะต้องฟ้องหย่ากับมันให้ได้ ยอมเสียตอนเนี้ยดีกว่ามานั่งเป็นทุกข์ไปตลอดชีวิต
ฉันเห็นด้วยค่ะ แล้วนี่คุณเสือเป็นทนายเหรอคะ ทำไมถึงรู้เรื่องพวกนี้อะคะ
เปล่าหรอกครับ ผมแค่ศึกษาไว้นิดหน่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมพาคุณไปหาทนายได้นะครับ ผมแนะนำให้ได้
จริงเหรอคะงั้นฉันรบกวนให้คุณพาฉันไปหาทนายคนนั้นหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะให้เขาทำเรื่องฟ้องหย่าให้ฉัน
ได้ครับ แต่ว่าผมขอ แต่งตัวก่อนนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะ ไม่เราออกไปรอคุณเสือข้างนอกกันเถอะ
ได้ค่ะ
ไปรอตรงนู้นกัน
นี่ค่ะ นี่คือเงินที่มายเอาหนีคุณม่อนมาได้ค่ะ
ขอบใจนะ ฉันเนี่ยไว้ใจคุณไม่ผิดจริงๆ ดูสิเนี่ยตัวเปียกหมดเลย เธอก็รีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เถอะ แล้วฉันก็ฝากดูแลลูกค้าด้วยนะ เธออะ รบกวนเขามามากแล้ว ดูแลเขาดีๆล่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย เงินก็ไม่ได้สักบาท แล้วที่ไหนมาจ่ายหนี้มันวะเนี่ยบอลที่แทงไว้ไม่เข้าสักคู่เลย
ไอ้ม่อน
เมียจ๋า ขอเงินฉันหน่อยสิจ๊ะ
ไม่ต้องมายุ่ง ต่อไปอ่ะ แกไม่ใช่ครอบครัวฉันอีกต่อไป เตรียมตัวเจอฉันฟ้องหย่าได้เลย ฉันจะไม่เอาคนเฮงซวยอย่างแกเข้ามาอยู่ในชีวิตฉันอีกแล้ว พอกันทีไอ้แมงดา
<laughs> ฟ้องหย่า เธอจะมาฟ้องหย่าฉัน
ก็นี่ไงครับ หลักฐานทั้งหมดที่จะเอาผิดคุณ แล้วก็ฟ้องหย่าคุณ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงเมียจ๋า อย่าฟ้องหย่าผัวเลยนะ
ไม่ต้องมายุ่ง ต่อไปนี้แกไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ถ้าแกยังอยากได้เงินส่วนแบ่งอยู่
เมียจ๋า เห็นใจผัวเถอะนะ
ไปกันเถอะค่ะคุณเสือ ไปหาทนายกัน อยู่ไปก็เสียเวลา เดี๋ยวจะเสียขาเพราะหมามันเลีย
เมียจ๋า เมียจ๋า